สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาตามต่อนะครับข่าวนะครับยังไร้วี่แววนะครับแตงโมนิดานะครับพลัดตกเรือผู้เห็นเหตุการณ์เล่านาทีเพื่อนตะโกนนะครับตามหานะครับ จากรายงานข่าวนะครับกรณีที่แตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นักแสดงชื่อดังนะครับได้พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม1ใกล้สะพานพระราม7นะครับโดยเหตุเกิดช่วงเวลาประมาณ 22:40 น.ต่อมา ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูและหลายหน่วยงานส่งชุด ประดาน้ำงมค้นหาใต้น้ำทั้งบริเวณใต้สะพานพระราม7ไปจนถึงท่าวัดเขมาภิตราม แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของดาราสาวนะครับโดยอุปสรรคสำคัญในการค้นหาครั้งนี้คือความกว้างของ ลำน้ำเจ้าพระยาโดยจุดดังกล่าวค่อนข้างมากประกอบกับความลึกของน้ำในบริเวณนี้มีความลึกถึง16 เมตรอีกทั้งยังมีแสงสว่างไม่มากทำให้เจ้าหน้าที่กล้องติดตั้งอุปกรณ์ส่องสว่างตลอดลำน้ำเพื่อให้ชุดประดาน้ำนะครับทำงานได้อย่างสะดวกมากขึ้น ซึ่งในระหว่างการค้นหานะครับนายนาครศิลาชัยหรือเปิ้ลนาครได้นำกลุ่มเพื่อนใช้เจ็ตสกีนะครับตระเวนตรวจสอบตลอดลำน้ำตั้งแต่บริเวณริมตลิ่งไปจนถึงกลางลำน้ำโดยหวังว่าหากแตงโมยังรอดชีวิตเกาะทุ่น เสาต่อหม้อสะพานหรือโต๊ะ ในจุดที่คาดว่าจะพบตัว แต่จากการร่วมกันค้นหานานนับหลายชั่วโมงก็ยังไม่พบตัวของดาราสาวแต่อย่างใด ขณะที่พี่ชายของนางเอกสาวได้เดินทางมาสังเกตการการทำงานของเจ้าหน้าที่บริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามพร้อมกับเปิดเผยว่า พบกับดาราสาวครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยเป็นวันรวมญาติในช่วงเทศกาลปีใหม่รูปภาพดาราสาวมีท่าทีปกติไม่ได้มีปัญหา เหมือนกับช่วงที่เลิกลากับอดีตนักร้องและนักแสดงและใช้ชีวิตตามปกติตลอดมา ทั้งนี้นะครับไม่ทราบมาก่อนว่าดาราสาวมีโปรแกรมจะล่องเรือเที่ยวกับเพื่อนๆมาทราบอีกหลังจากที่น้องสาวมาประสบเหตุแล้วทั้งนี้ก็ยังมีความหวังว่าน้องสาวจะน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะครับ ด้านเด็กชายซิดนะครับหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์นะครับเล่าว่าในช่วง 23 นาฬิกานะครับของเมื่อคืนได้นั่งเล่นเกมอยู่ที่ริมน้ำเห็นเรือสปีดโบ๊ทลำดังกล่าวเล่นมาใกล้จุดที่กำลังนั่งรวมตัวกับเพื่อนๆอยู่นะครับจากนั้นได้ยินเสียงคนในเรือ ตะโกนโวยวายว่าโมหายไปไหนโมตกน้ำ ก่อนที่เรือดังกล่าวจะวน หาบริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามและบริเวณใกล้เคียงกับสะพานพระราม7ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยค้นหาทั้งนี้ในช่วงแรกไม่ทราบว่าหญิงสาวที่ตกน้ำสูญหายเป็นใครจนกระทั่งมาทราบข่าวภายหลังว่าเป็นดาราสาวนะครับล่าสุดนะครับเมื่อเช้านี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำร่วมกตัญญูยังคงค้นหาแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ ดารานักแสดงชื่อดังที่พลัดตก จากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม7ท่าเรือพิบูลสงครามโดยชุดประดาน้ำนะครับได้แบ่งออกเป็น2ทีมใช้เรือ2ลำใช้เวลาค้นหาประมาณ20นาที จากนั้นกลับมาเปลี่ยนทีมใหม่ไปค้นหาต่อและมีทีมเจ็ตสกีอีก 4-5 ลำออกหาตามริม ฝั่งบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุทั้งนี้ทางชุดประดาน้ำ บอกว่า น้ำด้านล่างเริ่มไหลแรงขึ้นทำให้ทำงานลำบากมากขึ้นแต่ยังก็จะค้นหาต่อไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวเพิ่มเติมเดี๋ยวบ่าวป้อมจะ ตามมาให้ ทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังเรื่อยๆนะครับพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ